สบายดีทุกคนในะทางฝั่งไทยฝั่งเราแล้วก็ต่างประเทศเนาะมือนี้กับมือสุดท้ายแล้วเนาะท่วาแพรกจ็จะจะอาจจะอยู่วังเวียงเนาะทุกคนมือสุดท้ายมือสองมือกับคืนหนึ่งเนาะมือนี้คือมือที่สองแล้วและจังหน่อยอัน ตอนแรงแรงๆประมาณสี่ห้าโมงกับสีเดอออกเมือเนาะแล้วตอนนี้คือย uh ูฮานกระโปยูฮานกระโปอันนี้วังเวียงสุดหลวงพระบางค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งว่ามีสุดแนวใดแน่เนาะโปงงามเก้าอันนี้อยู่เอ้ยมาทำกันเก้ากับลังเบิ่งเชองเาางนงเาะมีส่้งมี ทำไมกระโปงเยอะแยะเลยเอาลายแบบนั้นเลยอันนั้นเอาลายแบบันเลยนอะไลายแบบแบบชุดหลวงพระบางเนาตัวนี้เนาะแต่ว่าอ้เวลาเที่ยวก็จะมักใช่เนาะอันนี้แต่ว่าแผงกมีกระโปง,ปงแล้วแต่ว่า บรซื้ออีกเนาะ <laughs> แต่จะพาทุกคน,นมาเลาะเบิ่งกระโปงอะกระโปงหลวงพระบางงามมันงามแหงเนาะกระโป,ะปงโอ้สะออน,นี้ตัวนี้มันสะพพะเครื่องหลวงพระบางน,นั่นไงน คตรสวยเลยมาดานซวนนี่เกิดเนี่ยตัวแดงเนี่ยไอเกตดิเอาตัวไหน,นเอาตัวได้อ,นนอันนี่วะ <laughs> ตัวนี้เป็นตะแผลงในเครื่องเด็กน้อยนะของผู้ชา <laughs> ยนะนนมีของผู้ชายผู้หญิงเป็นฐานที่ว่ยาใหญ่แห่งเนาะ จะอยอันจะยู่แคนทางเลยเนาะตัวนี้จากบ้านเอี่ยงแหละแถวนี้ฮงแฮมเซ็นทรัลว่ะแถวตอนหน้าฮงแฮมเซ็นทรัลเนาะใคที่ว่ามา่างเวียงกันลองอ่าเขามาซื้อตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเพราะมันงามแพงขนาดทุกคนว้าอันนี้คือบิก,กินี่บ่เซ <laughs> ็กซี่แหงหนุง่งไปลอยน้ำเนาะ <laughs> มีหลายแบบน้อเสือ้อชิว่างามๆพา,ากันลองเครื่องเนาะเอ้เบ่เดียวนี่เลอนลองเบิใช่ลหลงล

โอ้ไลาเอาแบบเซ็กซี่เ <4 S 1> ซ,กซ็กซี่โซโลเลยน,นะสีม่วงนี่แบบแันอืมบลูคือตัวนี้โตมกี้นี้เลยสิคะเขากันนะทุกคนตอนนี้คือเขามาอยู่ที่อันท่า,ามนางฟ้าเนาะทุกคนท่านางฟ้าท่ามนอนนี่แหละอันตัวนี้มาจะอยู่ไกลๆกลับ ตัวเมืองน้อยหนึ่งนาะออกมาออกมาจากตัวเมืองน้อยหนึ่งแล้วก็ฮอดเนาะตัวนี้นะจะมีขว่จะมีขวาสีฟ้างามๆเนาะให้พาทุกคนไปเบิรงนบรกันอยู่ในก่อนว่าจะมีอีกอย่างไหนเนานะกับเเคยมาด้วกันโอ้บรรดาบรรดาบรรดาเกาหลีมาเลยเนี่ยเกาหลีฮองกาก่ทํามา จะเป็นประมาณนี้เนาะยูเทอร์งั้นมันมีขัวมีสะพานเนอะมันเน่งเน่งเน่งทุกคนแล้วจะมีน้ำขัวนี่นะมันเน่งเน่งเน่งอยู่เราจะมีเหือเหือคีเนอะไปพุ่นก่อน มาซาดหงดงามอู้ยเทิงคือว่ามีตู้เนาะนี่ๆคนเห็นบอยูตูปยันนะจะอยู่ทานอาหารเนี่ยจะอยู่ติ่มโูเนาะ นักท่องเที่ยวโคตรหลายเลยคุณถากนังฟ้าน้อนจะมีเมวาถักนอนและยูอันนั้นน่าจะมีอันสระน้ำจะมีสระลอยน้ำนะ เขียนอะนรมนบุ meantime, oh, ๋มโอ้ตะมวลโอ้คักสุดโอ้ค็ซีิบกาเลยเขานะมาอีกละมาอีกละ cử triơng, con nói xem đi, con cử sẽ nó không cản làm ăn, chạy ngã mà, rồi, mà... à, à, cái... đó, là mà là mà đâu à. đây, người à, nhảy đây, đây, đi, một tô, một tô, đi, สถานที่อยู่ยนี่เนาะจะมีอันกิจกรรมม่อย่างหลายอย่างเนาะเพราะว่าอันจะมีคีสลิงอ่าไพ่เหือจะมีอ่าขึ้นภูขึ้นผาแล้วจะมีบ่อนส้มอยู่งามๆค่าทุคนแต่ว่าคือที่บได้ขึ้นไปเนาะเม่ว่าเบิงหาเบิงกระเจ้าอันไพ่เหืออะกาคีสลิงฮะเนาะคืออันเป็นอ่ะยุเทิงขนาดนั้นทุกคน อยู่ทงยุพูัวค่ะนะจะมีบอม่อนชมวิวงามๆเนาะอันเห็นกระเจ้าเขียนแผนที่ไว้ขนาะที่จริงเขาบขเคยไปเบิ่งจกักเเื่อนเนาะก็เลยอันคือซีบ๊ได้พาทุกคนไปเบิ่งเนาะเพราะว่าอันมากับินง,งานทีง,งานแหละควรเรากระเจ้าบ่าป,บาป่ายเนาะบบ่ปายเพราะว่ามันาทางกระซี่ลำบากน้อยหนึ่งเนะี่ยเพราะว่าดิยางขึ้นปายเนาะจะเมือม่อยเนี่ย ท่านมาแบบว่าอนนมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะละเมนซี่ไม่ไปทัวเลยคือซี่มวนเนอะอัน,นแบบว่าอันคันได้ไปได้ขึ้นไปแบบว่าทางเขาถามบอขึ้นไปยเทิงโบชมวิวจิงๆนะอู้คือี่สุดยอดเลยแต่วันนี้ไ,ไปนะทุกคนเดี๋ยวจะ,ปะไปทางนี้ก่อนคือบรรยากาศต,ตมีต้นไม้ใหญง่ายเลยก็เย็นเนาะเย็นดี จะมีนักท่องเที่ยวหลายแต่ว่าส่วงนี้ก็จะมาถ่ายรูปแป๊บแหละกับเมือเมื่อนางกินอาหารชิวๆยู่ยเข้มเ้มน้ำฮะเนาะเป็นครั้งแรกเลยเนาะทีว่าเคยามาวังเวียงเนาะอยู่ในประเทศลาวยุตแต่ว่าอันบริมาจากเชือเนเราม่มีโอกาสได้มาเนาะคืออันเคยผ่านยุ่อันเคยผ่านตอน เมื่อบ้านอะไรกันลงมาเวียงสิงนะเออเคยผ่านอยู่หลวงบางก็เคยผ่านอยู่แต่ว่าหลวงบางก็บอกเคยเข้าไปลินแนี่นี้เนี่นั่นจะเคอเนาะบุหุวันเป็นตอนไหนจะมีตุกงานเป็นธรรมศาตรงดงามสุดยอดเลย จะมีตู้เป็นแถวอยู่ะนะสนะนักท่องเที่ยวมาค่ะนี้แล้วก็จะมีเด็กน้อยเด็กน้อยเล่นน้ำอิสระน้ำเข้ามาตัวนี้เนาอบได้เสี่ยงเงินนะมิแต่ว่าเขาอยากขี่อยากขี่สลิงอยากขี่อาให้เือมีอย่างได้เสียเนาะตัวนี้บได้เสีย ทถามนางฟ้าจะเป็นประมาณนี้ทุกคนต้องไมป่ายอีก200เมตรจากนี้นะคือแบบไม่ได้ไปเนาะมีแต่ว่าอ่าเห็นหูบเลยกาเมื่อเลยเดี๋ยวพาไปเปบิ้งทางนั้นก่อนจะมีอันอย่างอย่างในรถเนาะพ็จะขี่ตัวน,นี้อ่ามท่ามเนาะ ทำานนเข้าไปในนะ่ะคือซิมืดมืดเนาะทุกคนอันนี้ก็เต้าเขียนนี้นะ,นะอะอยูนครหลวงคุบ <c oughs> ้านนอกเหรออ่าใช่ยูหลวงลำพาาบ้านเกิดฮะแต่ว่ามายูนครหลวง ตกแต่งจับได้าก็ม้วนเป็นมะเขออย่าออว้าวเคอันนี้นี่ไม่เสียท่าะตัวนี้อืม ไับินกจอ๋อัีมีตูมานำงินมาไล้ประาบันบูมีเ1,000เนาะื้อมเป็นเกค่ะมีอันนี้หลย1,000เพรามีผูพาไปคือมีเป็นันบูมีเลยนเก้าอโอต้องไม่ไปอันไปตามใสตัวนี้เนาะเดี๋ยวรวบก ต่ำจับใส่อันนั้นไปเลยทุกคนโ<อ>้าทางนี้จะเป็นบ่อนขึ้นอันนั้นจะไปคีสลิงเนาะทุกคนจะเป็นประมาณนี้ มีต้นไมยน้ยหญ่ทางนี้จะเป็นภูสูงเนาะลองคืนไปค่ะเบิ่งเนาะอมเป็ดไังไดโอ้ ขี้สลิง <laughs> เป็นตายาเออกับบุ๊ปเปตตาญาเนี่ยล่ะมันบอนอนี่งเนาะขวดโอ้ยเนิเง่งนิ่งบอมีคนเนาะยังบ่มีบ่อนี่จะมันจะมีหลายๆบ่อนเนาะที่ว่ากะเจ้าขี้สลิงนะแต่ว่าบ่อนนี่บ่มีคน ยอดเลยบรรยากาศนะผ่ายคิดว่าได้มาบางเวียงเออยักพาดเดอยูพีนะถามนังฟักถ้ำเนถ้ำนอนเนาะบ่อนนี้เนาะควรจะมีน้ำงามๆอ,อันนี้คือซีแมน น่าจะเป็นน้ำปปาเนาะอยูกระเจ้าเห็ดนักทองเขี่ยวพดหลเหลือเกนมาเป็นสายเลยทานี่กระพอทั้งนี้เนาะสลองอย่างนั้น แล้วก็อันนี้เป็นสถานีเนาะสถานีไผ่เขื่อนเนาะทุกคนพระเจ้าไผ่มาแต่ทั้งผู้คุณเนาะมันจะมีหลายหลายบอนจะจะลงไปคุ้นเลยเนาะโอ้นักท่องเที่ยวดูนี่ก็เป็นสายอยู่เลยคือแบบโคตรหลายเลยนั่นคุณเน่โอ้จะเป็นซา,าดเนาะมาปดู โอเคตอนนี้เนาะทุกคนจุฮเขากํกลังเกียมชเมือแล้วเนาะกําลังมือเออโมเมนต์เกียมนะกําลังมือเนาะทุกคนจะมาพาชมเยอะแถนี้อ่ายามนี้กับเจ้าพเเหืออยู่หลังฮนะาาเนาะแล้ไปเมื่อน,นี้คืออันได้เสื้ออันนี้เนาะทุกคนได้เสือนะอนนเส้อทีมเนาะทีนี้ไดเสื้อทีมเพื่นหัวหน้าเพื่อนสนับสนุนเนาะอ๋ะเอเบี้ยจะตับโต๊ะคือ จะข้ากันเมื่อแล้วเนาะทุกคนขีบอันขีบเทีท่ยววงเวียงจบแล้วของเหานะเนาะบ่มีแล้วเนาะไว้โอกาสหน้ามาใหม่เนาะคือแบบมากับโบได้อ่าโบได้ขี่อันนั้นนะคีสลิงฮ่ะนะเออทุกคนเสียดายสุดแล้วกับโบได้ไปเข้าถ้ำโบได้ไปอันนี้อันนั้นมีแต่มาแล้วก็พากันจัดพาเข้ากินพาเข้าอยู่ฮานคนะ่ะเนาะโบได้เห็ดอย่างเลยมีแต่ รอาไห้ครุบน้อยนึงแลยกะได้มาอมโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะแพรก็อันจะจบเพียงท่านี้เนาะทุกคนถ้าภพยเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพร่อยเ้ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปเนาะคลิปนี้แพรก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย